สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน refresh rate ของหน้าจอกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเวลาเมาส์ผมลากนะครับ มันจะไม่ค่อย smooth นะครับ เนี่ยครับ มันจะอืดๆนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ลองไปแก้ refresh rate ของหน้าจอนะครับ อาจจะทำให้เมาส์ของเรานะครับ ลูกศรเมาส์พวกนี้นะครับ มันลื่นมากขึ้นนะครับ วิธีการปรับปรับยังไงนะครับ ให้คลิกขวานะครับ เลือกที่ Display Setting นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเห็นคำว่า Advanced Display Setting นะครับ ให้เราคลิกไปเลยนะครับ พอเราคลิกไปนะครับ มันจะมี refresh rate ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ลองค่อยๆ ปรับขึ้นไปนะครับ ของผมเนี่ยมันสูงสุดแค่ 60 Hz นะครับ ของเพื่อนบางคนนะครับ อาจจะมากกว่านี้นะครับ อาจจะเป็น 90 120 นะครับ ก็ปรับตามหน้าจอของเราที่สามารถรองรับได้เลยนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนเมาส์ดูนะครับ ถ้าโอเคนะครับ เราก็กด keep change นะครับ ถ้าเราไม่กดภายในเวลาที่กำหนดนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นค่าเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น 60 Hz นะครับ เนี่ยเมาส์มันก็จะ smooth ขึ้นนะครับ ก็กด keep change ได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ